นี้ลูกค้าเดทเสื้อกระโปรงกางเกง <coughs> เสื้อคลุมนะคะ <coughs> แซ่บเกิน แซ่บมาก เออเสื้อแขนกุดนะเสื้อคลุมนะคะอาจจะมีงานเซ็ตงานเดรส นะคะชุดนอนไม่นอนชุดนอนลูกไม้ผ้าซิ้วอะไรเงี้ย นะลูกค้าจะรวมกันอยู่ในนี้เลย ศูนย์ห้าเจ็ดราคาตัวนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท จำนวนชิ้นเนี่ยเฉลี่ยให้นะแม่มันเบามันบางเนาะคอยตีให้อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อย สองร้อยบวกเลยนะคะกระสอบกางเกงที่รีวิวเท่าไหร่คะพี่ฉันธนากางเกงเมื่อตะกี้นี้ สองพันเก้าร้อย ค่ะพี่กางเกงสเวตเตอร์เมื่อกี้เนาะกางเกงขาจ้ำสเวตเตอร์เมื่อกี้ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะพี่ถ้าสนใจรับแจ้งแอดมินได้เลยเดี๋ยวน้องบอกรหัสให้ ซี เอฟ นะคะพี่จ๋าอ่ะส่วนชุดนอนรุ่นนี้เหลือแค่ลูกรีวิวแล้วนะคะพี่ รหัส ซี เอฟ มา วอแหวนศูนย์เจ็ดค่ะพี่ใครจัดชุดนอนซิลรุ่นนี้ไปขอให้เฮงๆรวยๆขอให้แซ่บๆปังๆเออเพราะว่าอันนี้จริงๆจัดกระสอบไหนก็ก็ปังทุกกระสอบแหละบอกแล้วเออว่างานล็อตเนี้ยคือปังจริงแม่อุ้ยพี่แซ่บนะมอสชอบไหม ซีทรู เฮ้ย ซีทรูมากเลยมันจะมีแบบเนี่ยเสื้อคลุมอุ้ยเดทเนี่ยมอสหยิบแต่ตัวเลิศๆว่ะ ไอ้มอสหยิบแต่ตัวเลิศๆนะ เอ้ไม่ไม่ซีทูก็แบบเดทลูกไม้อ่ะเออนะคะ เสื้อมีกางเกงมีเสื้อก็จะมีตั้งแต่สายเดี่ยวแขนสั้นแขนยาวงานกระดุมนะคะงานเสื้อคลุมเดทแบบนี้แนวแต่งลูกไม้มีนะคะลูกค้าจำนวนชิ้นเยอะมากสองร้อยอัพแน่นอนนะคะ สองร้อยอัพอะแม่เลิศเลิศเลย รหัส ซี เอฟ ว่าแหวนศูนย์เจ็ด นะคะว่าแหวนศูนย์เจ็ด สามพันเก้าร้อยใครจะรับชุดนอนรุ่นนี้พิมพ์มาได้เลยนะคะลูกค้าเหลือแค่เหลือแค่ก้อนรีวิวแล้วนะเหลือแค่ก้อนรีวิวแล้วอุ้ย บาร์บี้หรอหรือว่าแบบ feel แบบ country cowgirl อุ้ยเนี่ยไอ้มอสเห็นไหมไอ้มอสหยิบแต่ตัวนี้นะมันหยิบแต่มันหยิบแต่งานมันแต่งานผู้ใหญ่นะ มอสหยิบแต่งานผู้ใหญ่นะมอส <laughs> เซลเซลนะเจ็ดสิบสองทีมาอีกลูกหนึ่งใช่ไหม เอ้ยเจ็ดสิบสองทีเจ็ดสิบสองทีน้องตาไว้ก่อนได้ไหมลูกค้าเจ็ดสิบสองทีเดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้ให้ นะคะเดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้ให้เพราะว่า ล็อตที่เปิดวันนี้มันเป็นเดรสเนาะ ถ้ามาเป็นเดรสพวกเดรสวินเทจเดรส แนวแบบเออแฟชั่นวินเทจอะราคามันจะแรงรุนไง ไม่แน่ใจว่าเป็นเดรสทั้งลูกไหมเดี๋ยวเราเราว่ากันพรุ่งนี้นะคะเดรสเด็กหมดแล้วลูกค้า เดรสเด็กหมดนะคะ เออกระโปรงยีนสั้นกระโปรงยีนยาวก็โซเอาเรียบร้อยนะคะลูกค้าเสื้อยกทรงยกทรงยังมีนะคะพี่ใครที่อยากได้งานยกทรงยกทรงจะเป็นยกทรงแบบตะขอหลังเนาะงานรวมทั้งมี โครงไม่มีโครงงานไร้ขอบ มีหมดนะคะงาน first bra งานลองเจเล่คือรวมมิตรเลยในตัวกระสอบยกทรงนะคะลูกค้า เออ ชุดนอนผ้าซิลเหลือแค่ก้อนรีวิวนะ วอแหวนศูนย์เจ็ดนะคะรุ่นนี้วอแหวนศูนย์เจ็ดเด้อ แอล ยี่สิบเอ็ดยังว่างไหมน้องแพรรี่
แอลยี่สิบเอ็ด
แอล ยี่สิบเอ็ด หนึ่งลูกเป็นกระโปรงเทนนิสล้วน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หมดจ้า
หมดแล้วเรียบร้อยนะคะไวมาก เออนะคะ
นี่อันนี้คือ
แซ่บมาก ไม่นอน กางเกงขาสั้นเอวสูงอันนี้เปิดรีวิวไปแล้วเนาะ ลูกค้าอุ้ยแม่เอาดีๆนี่ก็คือแบบ เหลืออีกไม่กี่รายการนะ เหลืออีกไม่กี่รายการที่แบบพอยังไม่ได้เปิดรีวิวอ่ะแม่เสื้อยืดดำหมดไหม เอ็ม แอล สองศูนย์ เออยืดดำหมดไหมลูก
หมดจ้าพี่พลอย
หมดแล้วโอเคอันนี้อัปเดตให้ด้วยหน้าไลฟ์นะลูกค้าใครที่นั่งอยู่ก็คือเหมือนจะได้อัปเดตไปด้วยเลยหน้าลูกค้าค่ะ ห้าสิบเก้า ดับเบิลยู ล่ะ เสื้อขาว เสื้อขาวศูนย์ห้าเก้าของเยลโล่ไม่ได้สั่งมาด้วย
ห้าเก้า ดับเบิลยูก็หมด
ลูกค้าพวกศูนย์ห้าเก้าของเยลโล่หนูไม่ได้สั่งมาด้วยเพราะว่าถ้าทำของเยลโล่หนูจะสั่งเป็นรุ่นเสื้อแฟชั่น crop มาอย่างเดียวเลยนะคะออเดอร์แต่รุ่นเสื้อแฟชั่น crop อย่างเดียวเลยลูกค้านะคะ ห้าสิบเก้า ดับเบิลยู เสื้อขาวแฟชั่นหมดเรียบร้อยนะคะเสื้อคาร์ดิแกนไหมพรมตาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะกระโปรงไหมพรมนะสายเดี่ยวไหมพรมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้รวมทวิตด้วยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะลูกค้า เสื้อทวิตไหมพรมหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เสื้อทวิตไหมพรมหมดแล้วนะคะเจอกันล็อตหน้าเลยแม่อุ้ยไปดีใจมากเลยไปถึงโรงงานแล้วเจอของเขาแบบ เลิศอะนะไปเจอของสวยๆก็คือแบบอยากสั่งเขาสั่งเขาทำมาใหม่สั่งเขาอัดก้อนมาใหม่เพียบเลยลูกค้าใครที่ชอบงานสูท blazer นะคะสูท blazer มีของเยลโล่นี่แหละที่ออก blazer เยอะนะคะไม่ติดพวกแบบแจ็คเก็ตคลุมธรรมดาหรือแบบพวกแจ็คเก็ตยีนปนนะคะใครที่อยากได้ blazer แม่ไปไปลองดูรีวิวของเยลโล่ได้นะคะรหัส แอล ศูนย์ หนึ่ง นะ แอล ศูนย์ หนึ่ง นะอุ้ยคอกลมก็ไม่ได้เปิดนะเนี่ยคอกลมเจ็ดลูกนะคะไม่ได้เปิดเลยสเวตเตอร์ crop สเวตเตอร์ crop อะสเวตเตอร์ crop เออเออเดี๋ยวไปไล่ดูฮะ มันจะใส่ยังไงเขาไม่รู้วิธีใส่แต่ก็ถอดได้นะคะรู้แต่วิธีถอดเอาใส่ให้มันมีกิมมิคให้มันแบบว่ามีสิ่งที่ต้องทำอ่ะ เออมีให้มันใส่เพื่อให้มันมีสิ่งที่ต้องทำก่อนหน้าที่จะทำอะไรเออ <laughs> ลูกรีวิวอันนี้ยังว่างค่ะพี่วอแหวนศูนย์เจ็ดได้นะ รหัส ซี เอฟ วอแหวนศูนย์เจ็ดนะคะ รหัส ซี เอฟ ลูกนี้นะวอแหวนศูนย์เจ็ดค่ะ สามพันเก้าร้อย เนาะอันนี้จะเป็นแบบเชิ้ตเนาะเชิ้ตกระดุมแขนสั้นแขนยาวรวมเลย นะคะ เบสบอลหมดแล้วนะคะเดทเดทวันนี้เราไม่ได้รัวเดทเลยเดทสั้นเดทยาวยังไม่ได้มาให้เลยลูกค้ายีนเกรด บี ด้วยนะคะตัวขาสั้นรวมทรงไอยตัวขายาวรวมทรงกางเกงยีนพันเก้าก็ยังไม่ได้เปิดให้เพิ่มนะขนแกะไม่ได้เปิดขนแกะหมดแล้วเนาะ เออขนแกะก็หมดแล้วลูกค้า มาไวไปไวมาก yellow ตู้นี้นี่ขนาดว่าแบบ รายการคือสองกระดาษ เอ สี่ แบบเลิศๆเลยนะ ถูกใจลูกค้าหลายๆคนแน่นอนตัว yellow ลองดูลองไปดูนะคะลูกค้าลูกรีวิวชุดนอนยังว่างวอแหวนศูนย์เจ็ดได้นะคะรหัสศูนย์ห้าเจ็ดชุดนอนซิลนะคะลูกค้า ประมาณกี่ชิ้นใช่ไหมรุ่นเนี้ยผ้าบางมากลูกค้าสี่สิบโลเนี่ยพลอยกะให้เลยนะอาจจะถึงอยู่ประมาณแบบสองร้อยห้าสิบ สามร้อยชิ้นเลยได้งานเซ็ตมี นะคะงานเซ็ตมีพี่สาวอาจจะต้องไปดูหัวท้ายกระสอบอีกทีนึงเนาะเทียบสีก็ได้หรือขายแยกก็ได้เสื้อราคาหนึ่งกางเกงราคาหนึ่งนะคะ งานสามชิ้นอาจจะมีปนไปเบสบอลมีหลุดไหมไม่ยังตอนนี้ยังไม่หลุดเลยค่ะพี่นะคะเบสบอลก็สวยนะเบสบอลของตัว yellow อ่ะแม่เป็นตัวที่แบบ หนูคาดหวังกับมันมากให้เป็นตัวตายตัวแทนแพนด้าเลยนะคะเป็นตัวสำรองแทนแพนด้าเลยเพราะว่าแพนด้าคือไม่พอจริงๆ แพนด้าถึงกับแบบว่ายกมือไหว้อะ ที่คุณออเดอร์มาเราไม่สามารถผลิตให้ได้ <laughs> ถึงกับแบบยกมือไหว้ออเดอร์ <laughs> นะคะเดทเด็กเดทเด็กหมดแล้วค่ะพี่มินนี่ กระโปรงเทนนิสหมดนะแม่ของ yellow ไม่ได้เปิดเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวไปดูให้ว่าเหลือป้ายไหนบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้พลอยมาไลฟ์สดให้เพิ่มลูกค้านะคะพรุ่งนี้ถ้าเทนนิสเหลือรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวพลอยมาไลฟ์วันพรุ่งนี้ให้นะลูกค้าแล้วก็จริงๆพรุ่งนี้น่าจะได้ run งานหลุดจองด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นรอบจองหนูจะให้ลูกค้าโอนจนถึงแบบมีเวลาโอนภายในวันนี้เนาะทั้งวันเลยลูกค้าจนถึงเที่ยงคืนหรือแบบช่วงเช้าๆอะโอนมาได้ มันก็เก๋ไงนี่สายอยู่นี่ สายอยู่นี่ไม่อันเนี้ยเขา ให้ใส่ตรงลูกตา มันเป็นบล็อกตา
พี่แฝกเลียปาก
หยุด โอ้ยน่ากลัว bodysuit เด็กเหลือเป็นรุ่นหนาค่ะพี่ลักกี้
ซื้อให้พี่ต่อใส่
ซี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ซี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ลูกน้องแพร
ค่ะ
ซี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง body เด็กหน้าหนาวอะค่ะพี่เหลือรุ่นหนา
ศูนย์หนึ่งเหลือลูกใหม่หนึ่งลูกค่ะพี่พลอย
วาย พี่ขาพี่ลักกี้ ซี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง เหลือแค่ลูกเดียว
นอนหนูห้าหนึ่ง
นอหนูห้าหนึ่งเหลือแค่ลูกเดียวแล้วเอ่อ สี่พันสองร้อย นะคะรุ่นหนานะ body เด็กหน้าหนาว สี่พันสองร้อย นอหนูห้าหนึ่งเลยชุดว่ายน้ำ two piece มีค่ะพี่เงินชุดว่ายน้ำ two piece มีของญี่ปุ่นสี่สิบห้าโล สองพันเก้าร้อย แล้วก็จะมีของ ยู เอส เมกาจัดโปรอยู่ลูกละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ อ๋อรอฟีดโอเคแม่รอเลยรอเลยนะคะรอรอน้องตอบกลับนะแม่นะเออ อุ้ยชุดว่ายน้ำอ่ะมีเล่นได้ทั้งเบอร์ทั้งสองเบอร์เลยถ้าลูกค้าชอบแบบ ชอบแบบงานงานคาวาอี้อ่ะไปงานญี่ปุ่น นะคะพลอยอ่ะเคยขายของกระสอบญี่ปุ่นตัวนี้ สองพันเก้าร้อย มันจะออกเป็นงานแบบฟองน้ำหนามากแต่มันน่ารักมันจะเป็นลูกไม้เป็นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยน่ารักน่ารักเลยอ่ะจะเป็นกระสอบญี่ปุ่นค่ะพี่เงินแต่ถ้าเกิดไปสายแซบสายฝ่อนะลูกค้าก็จัดงาน ยู เอส ได้เลย ยู เอส ก็จะมีทั้งบาร์บนบาร์ล่างเนาะเขาจะเป็นเอองานเซ็ตก็มีงานไม่เซ็ตก็มีราคาโปรหนูอยู่พันเก้าร้อยพี่จ๋าไปทักสั่งซื้อได้เลยนะคะ โอเคงานเด็กมีไหมงานเด็กวันนี้ไปหลายตัวแล้วแม่อาจจะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะลูกค้าขา ชุดนอนน่าจะได้เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วแหละแม่เพราะว่าตอนนี้มืดตึ๊บเลยนะคะมืดตึ๊บแล้วแม่นะเจ็ดสิบสองทีเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ตาไว้ก่อนชุดนอนตัวนี้ยังว่างเดี๋ยวอาจจะเก็บรีวิวให้นิดนึงนะคะเพราะว่าชุดนอนน่าจะเพิ่งได้มารอบแรกเลยไหมไม่แน่ใจเออรอบแรกหรือรอบสองแล้ววะนะคะเดี๋ยวเก็บรีวิวกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้กับตารางงานปล่อยไปงานหลุดจองนะคะไม่แน่อาจจะมีเบสบอลหลุดก็ได้นะพี่อาจจะมีแบบชุดนอนขนนุ่มหลุดอาจจะมีงานหลายๆตัวที่หมดกันวันนี้โซเอากันไปอะเดทดงเดทเด็กอาจจะมีหลุดจองก็ได้นะคะใครที่ เอ่อ ซี เอฟ ไปได้นะคะ ซี เอฟ ไปติด ซี เอฟ ไปทันลูกค้าอย่าลืมโอนยอดนะอย่าลืมโอนยอดนะแม่หนูให้เวลาโอนยอดจนถึงเที่ยงคืนหรือว่าไม่เกินขอไม่เกินเก้าโมงไม่เกินเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้เพราะว่าน้องเขาจะไล่เคลียร์ยอดลูกค้านะคะแล้วก็โอนก่อนสามทุ่มได้ส่งเช้าพรุ่งนี้เลยโอนหลังสามทุ่มพี่สาวจะได้ไปส่งรอบเย็นนะคะส่งรอบเย็นก็อาจจะช้าไปอีกวันหนึ่ง <coughs> อยากเอามือคว้านในคอมากเลยแล้วดึงออก จริงมากพูดนี่คือแบบว่า เวลาพูดแล้วเสียงเส้นเสียงมันสั่นใช่ไหมคอคอมันคันอย่างนี้เลยอ่ะหนูอยากล้วงคอล้วงมือเข้าไปเกาเข้าไปเกามากเออน้ำผึ้งมะนาวน้ำน้ำน้ำอุ่นน้ำผึ้งมะนาวต้องเข้าแล้วจังหวะนี้แต่ถามว่ากินอะไรคะเป๊ปซี่ ใส่น้ำแข็งขอแบบขอให้ซ่าขอให้แบบบาดคอจังหวะที่กินแล้วแบบ เชนเย็นขึ้นสมองที่ชอบสักพักหนึ่งไอแม่เหตุผลที่ทำไมแอดพลอยไม่หายสักทีหนูไอตั้งแต่ สามอาทิตย์ที่แล้วแม่คือถ้าใครตามมาตั้งแต่ธันวานะหนูแทบไม่ได้มาไลฟ์สดเลยเพราะหนูไม่มีเสียงคันคอ
พี่พลอยเหลือไอ้นี่นี่เดทเอียมแฟชั่น
เดดเอียนติดไว้ก่อน กำลังจะหมดลมหายใจแล้วพี่พลอยตอนนี้
ก็ ก็หมวกสาร
เออแล้วก็หมวกสารเดี๋ยวติดไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันลูกค้าเพราะว่าตอนนี้จะเหลือไลฟ์สดอีกไม่กี่รายการนะคะ ห้า แอล วาย ซี มีอีกไหมเออมันจะเป็นรหัสศูนย์สามสี่เนอะพี่ วาย ซี ศูนย์สามสี่มีไหมลูกเช็คในซอสให้พี่หน่อย
ศูนย์สามสี่
ใช่ นะคะรุ่นแปดสิบโลเนาะแปดสิบโล สี่พันเก้าร้อย ไหมพลอยไม่แน่ใจ นะ
วาย ซี ศูนย์สามสี่ สี่พันเก้าจ้ะพี่พลอยมีสาม
มีอยู่สามลูกสุดท้ายนะคะพี่นะคะของเกาหลีก็จะเป็นสไตล์เกาหลีเลยนะลูกค้าเออจริงๆเกาหลีก็ไม่แย่นะถามหนูเกาหลีก็ลดนะ ราคาดีด้วย สี่พันเก้าร้อย ได้ลูกใหญ่นะคะลูกค้ามีฮูดจัดโปรไหมฮูดตอนนี้ตอนนี้ฮูดที่มีรุ่นจัดโปรค่ะจะเป็นงานญี่ปุ่นร้อยโลแต่ว่ามันเป็นโปรกระสอบแตกนะลูกค้าของหกศูนย์สองนะคะก็คือเป็นโปรกระสอบแตกก็คือแตกหัวแตกท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อาจจะมีเปื้อนเลอะหนูลดให้พันหนึ่งจาก สี่พันห้าร้อย เหลือ สามพันห้าร้อย จะมีรุ่นนั้นที่จัดโปรอยู่ที่เหลือก็จะเป็นราคาปกติเลยนะลูกค้าค่ะจะเป็นราคาปกติของเขาเลยซึ่งก็ไม่ได้แพงนะอย่างเกาหลีลูกแปดสิบโลก็ ห้าพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วก็ของโกด ห้าพันเก้าร้อย เหมือนกันนะคะของโกดงานญี่ปุ่นเนาะแล้วก็งานจีนวันนี้หมดงานจีนวันนี้ สองพันเก้าร้อย เดี๋ยวรอของหลุดจองวันพรุ่งนี้ได้งานจีนสวยสะอาดแต่แค่ไม่ลุ้นแบรนด์แค่นั้นเองนะคะเหลือไลฟ์สดรายการมาอันนี้รายการสุดท้ายแล้วพี่บิวตี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้พลอยมารัวป้าย yellow ให้ต่อแม่ไม่ต้องกลัว yellow น้องมีอีกอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้เปิดรีวิวนะลูกค้ารอได้เลยแล้วก็ฝากรองเท้าโลลิต้าด้วยนะรองเท้าโลลิต้าพลอยโคตรเชียร์ให้เอาไปเลยใหม่มากพี่มันเป็นงานมือหนึ่งก็ว่าได้เลยค่ะแพ็คมาอย่างดีตำหนิไม่มีเลยคือพี่สาวเอาไปแล้วพี่สาวขายได้ทุกคู่ส่งคู่ละเก้าสิบห้าบาทมีแพ็คแบ่งให้แพ็คละยี่สิบคู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดแบบพี่สาวอยากยกยกลังของเขาไปเลยอะค่ะยกลังเขาไปเลยก็ลังละหนึ่งร้อยยี่สิบคู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทชุดนอนเท่าไหร่ชุดนอนตัวนี้ที่โชว์ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่ชุดนอนผ้าซิลจำนวนชิ้นโคตรเยอะเยอะมากมันเป็นภาพเนื้อเบาเนื้อบางอย่างเงี้ยลูกค้าจริงๆก็อาจจะทะลุประมาณ สามร้อยนะอาจจะถึงสองเออ